ค่ะนมัสการเจ้าค่ะหลวงแม่นมัสการเจ้าค่ะ
ค่ะเจริญพร
ค่ะวันนี้มาเยี่ยมถึงปากีนนะแม่เนาะ
อ่าที่นี่สำนักปฏิบัติธรรมมงคลแสงธรรมเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อยู่อำเภอวังท่าช้างโอ้ไม่ใช่ตำบลวังท่าช้าง
อ่ะ ค่ะ
อำเภอกบินทร์บุรี
ค่ะ
นะคะอ่ายินดีต้อนรับ
อืม ค่ะ
ทุกท่านเลย
ค่ะในทางช่อง พร พารวยค่ะแม่ค่ะทางช่องพรพารวยเจ้าค่ะ
อ่า อือฮึ
ค่ะแล้วหลวงแม่ตอนนี้ลูกกำลังเห็นกำลังสร้างหลายๆอย่างก็ยังยังขาดเจ้าภาพอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้สำคัญมากเลยเนาะ
ค่ะ
ที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะเพิ่งเปิดประมาณมาสามปี
ค่ะ ค่ะ
นะคะในขณะที่เปิดมานี้ก็เห็นตามสภาพนี้แหละค่ะที่ท่านเห็น
ค่ะ ค่ะ
หลังคาก็ยังไม่มีเนาะ
ค่ะ
ก็เราปฏิบัติธรรมก็ค่อนข้างจะเอ่อลำบากนิดนึง
ค่ะ
เนาะทนแดดทนฝนหน่อย <laughs> นะก็ครั้งนี้เป็นงานกฐินครั้งแรกสำหรับที่เรามาจำพรรษาตรงนี้
เจ้าค่ะ ค่ะ
แล้วก็เล็งเห็นว่าสถานที่นี้ถ้าเกิดพัฒนาให้เป็นสถานปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นะโดยมีสิ่งจำเป็นเอาที่จำเป็นแล้วกันเนาะ
ค่ะแม่
เออนะ
ค่ะ
อาคารมีหลังคาให้เราได้เอ่อทำกิจนะร่วมกันในการปฏิบัติธรรมทำกิจของสงฆ์ได้
ค่ะ
ก็พอละ
ค่ะ
เออนะทีนี้ก็ยังมีพื้นที่โยมรุ่งนภากับดรมงคลเนาะบริจาคสถานที่นี้และก็ได้ร่วมกันสร้างนะตามสมควรตามเหตุตามปัจจัยกันแล้วก็ยังขาดอยู่หลังคานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวพอสัมภาษณ์แม่เสร็จก็อ่าคุยกับ เอฟ ซี แฟนช่องแล้วหนูก็จะขออนุญาตถ่ายรอบๆวัดให้ เอฟ ซี ดูนะแม่
โอ้ค่ะยินดียินดีนะเราจะได้มาร่วมบุญสืบทอดศาสนากัน
ค่ะ ค่ะอ่าขอขอพิกัดอีกรอบนึงหน่อยค่ะแม่เผื่อมี
นะคะ
เอฟ ซี อยากมาร่วมบุญหรืออยากจะเดินทางมาเป็นเจ้าภาพหรือว่าเดินทางมาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแม่
อ๋อยินดีค่ะถ้าท่านเปิด Google เนาะก็จะมีเลยนะ
ค่ะ
สำนักปฏิบัติธรรมมงคลแสงธรรม
ค่ะ
นะคะอยู่จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
เนาะอำเภอกบินทร์บุรี
ค่ะ
นะตำบลวังท่าช้าง
ค่ะถ้าสมมุติใครเอ่ออยากมาปฏิบัติธรรมอยากอะไรเนี่ยมาได้
นะคะ โอ้ยินดีเลยจ้ะ
ใช่ไหมแม่ค่ะ
เรามีเบอร์ติดต่อนะ
ค่ะ
ใน Google เนาะในแบบนั้นน่ะเออนั่นแหละ
อ๋อในแมป ในแมปคือมีหมดเลยใช่ไหมแม่
มีหมดเลยค่ะแล้วก็ให้เห็นสภาพความเป็นจริงว่า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะใครจะมาปฏิบัติธรรมเราก็ยินดี
ค่ะ
นะคะก็ตามสภาพที่ท่านได้เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่หลวงพี่มาจำพรรษามาตรงนี้ก็ได้เปิดปฏิบัติธรรมไปสองสามนะ
อ๋อ
สองสามรุ่นแล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะก็ ตามสภาพเนาะ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมไม่ได้มีผลทำให้ธรรมของพระพุทธองค์เสื่อม
ค่ะ
นะคะ เราสามารถอยู่ได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ
แต่ถ้าเอ่อเอื้ออำนวยให้พร้อมนะ ญาติโยมก็จะได้รับรองญาติโยมได้มากขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ เพราะบางทีบ้านเราสายบุญก็เยอะ แต่บางทีหาจุดที่จะไปไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแม่ค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับเลยจ้ะ
ค่ะ
เรามากางเต็นท์นะ เรามาอยู่กับธรรมชาติด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ
เออจ้ะ
เดี๋ยวพอคุยกับเอ่อแม่เสร็จก็จะขออนุญาตถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะแม่เนาะ
จ้ายินดีค่ะ
ค่ะ
จะได้เห็นว่า เออสำนักพระภิกษุณีนี่เขาอยู่กันยังไง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มีอะไรที่เราพอจะเอ่อสืบทอดพระศาสนากันได้
ค่ะ
เอาที่จำเป็นมีประโยชน์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เออ
และอีกอย่างได้ข่าวว่าคุณแม่ก็ไม่ได้รับปัจจัยมีแต่ญาติโยมมาสร้างให้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ พระภิกษุณีเรียกว่าลาภน้อย
อ๋อ
คือไม่มีลาภนะงั้นเถอะ
ค่ะ
<laughs> นะ
<laughs> ค่ะ
คือเราไม่ได้เน้นตรงปัจจัย
ค่ะ
แต่คุณโยมนะช่วยกันยังไงเราเป็นผู้นะให้ศาสนานี้สืบทอดนะดำรงต่อ
ค่ะ
นะคะ ก็ด้วยแรงกายแรงใจของพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
นะคะเอ่อในเรื่องปัจจัยนี้ก็สุดแล้วแต่คุณโยมถ้าเราอยากเห็นนะ เป็นสถานที่ที่พอจะเอื้อกับพวกเรา
ค่ะ
มาถือศีลปฏิบัติได้
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่คุณโยมที่จะช่วยกันนะคะ
ค่ะแม่
ส่วนสำหรับหลวงพี่พระภิกษุณีทั้งหลายนี้
ค่ะ
นะ เราพร้อมแล้วที่จะเผยแผ่ธรรม
ค่ะใครที่อยากจะมาปฏิบัติก็ยินดีต้อนรับเนาะแม่เนาะค่ะ
นะคะ ใช่ เนาะ
ค่ะ
ปฏิบัติกับพระภิกษุณีนะ
ค่ะ
เออ โดยเฉพาะนี่ผู้หญิง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ที่มาวัด
ค่ะ
นะ ก็จะได้มีที่เนาะ
ค่ะ
ศึกษาที่พักพิง
ค่ะ
ทางใจ
อ่ามาแล้วก็จะสบายเนื้อสบายกายสบายใจเนาะแม่เนาะ
สบายทุกอย่างแล้วก็ได้บุญกลับไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคราวนี้ลูกก็จะขอรบกวนเวลาแม่ แล้วก็จะขออนุญาตไปถ่ายรอบๆให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะแม่เนาะใครค่ะ
จ้าจ้าเนาะมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ถ้า
ค่ะ
ช่วงนี้
ค่ะ
สนใจปฏิบัติธรรม
ถ้ามาเช้าแล้วจะมีจะมีหมอกลง
อ๋อหมอกใช่ไหมแม่ค่ะมัน
อ่าบรรยากาศดีมาก
ค่ะมันหนาวเนาะช่วงนี้เนาะแม่เริ่มเข้าหนาว
เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าแอดเป็นคนอีสานนะจะพูดไทยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแม่
<laughs>
ค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณแม่หลวงแม่อีกทีหนึ่งเจ้าค่ะค่ะ
ค่ะค่ะเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขุเนาะ
ค่ะสาธ เจ้า
ค่ะ
ก็มีโรงทานเราด้วย
ค่ะพี่น้องปองปายค่ะนี่ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะที่เฮาสัมภาษณ์อ่า
กล่องและน้ำดื่ม
พระสุนีเนาะค่ะ หลวงแม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นเป็นสายปฏิบัติค่ะพี่น้องค่ะ โอ้มาเห็นแล้วก็ปลื้มค่ะพี่น้องปลื้มปลื้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ อยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรที่อยู่เนาะค่ะ
นะ ก็อนุโมทนาบุญเนาะ
เดี๋ยวแอดสิขึ้นให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะสำหรับผู้
เอ่อโยมบ้านใกล้เรือนเคียงกันตรงนี้เองนะคะ
ที่อยากมาสร้างซอยแม่อ่าพระสุนีเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาข้าวมันไก่กับน้ำมาถวายนะแล้วก็มาบริการเราทุกท่านนะคะใครหิวน้ำก็มาทางนี้เลยนะคะ
ค่ะบ่เคยสัมภาษณ์อ่าพระสุนีจักเทื่อพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอ่อมีข้าวกล่องแล้วก็
อ่าโครงหลังคาเพิ่นก็ขึ้นไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะโครงหลังคาเนาะค่ะ
เออ นะเชิญทางนี้เลยค่ะ เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรนะแต่คาดว่าต้องหิวแน่
ค่ะนี่ก็คุณแม่ที่ถวายที่เนาะแม่เนาะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
งานเราจะ
ค่ะก็
ค่ะ
เลิกก็นู่นแหละ
เชิญเชิญชวนเนาะค่ะเจ้าภาพเจ้าศรัทธามามุ่งหลังคาซอยเนาะแม่เนาะ
นะคะ บ่ายๆเย็นๆเนาะ นะคะ
ใช่จ้ะจ้ะ
อ่ะแล้วก็มี
สายบุญเนาะ
ตอนค่ะ
เสื้อผ้ามือ
ค่ะ
มุงหลังคาหลังหลังคาอ่าศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะ
มือหนึ่งมือสองมือสามเนาะแต่
ค่ะ
หลังคาอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ
เป็นเสื้อผ้าที่
ค่ะ
ยังใช้ประโยชน์
ค่ะ ก็
เดี๋ยวพรขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรแม่กับเอ่อ
ได้เนาะ มียี่ห้อมีใหม่ๆอยู่
ใครติดต่อมาเอฟซี
นะคะ
ติดต่อมาอยากร่วมบุญก็
ท่านใดสนใจก็มาเลือกเอา
ให้แม่เป็นธุระเนาะเพราะว่า
ได้จ้ะได้ด้วยความ
เนาะ
พระสุนีไม่
ยินดี
นะคะ
ได้รับปัจจัยมีแต่
ถ้าท่าน
ค่ะ
คุณแม่ที่ถวายที่ก็คอยอุปถากอุปถัมภ์เนาะ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ มาเลือกเอาเลย
ใช่ค่ะก็จะ
ค่ะ
จำนวนมาก
ดูแลที่นี่อะค่ะเนาะก็อยาก
ค่ะ
ก็ได้
ให้มันสำเร็จจะตอนเนี้ยญาติโยมเข้ามาขอปฏิบัติธรรมแต่สถานที่เรามันยังไม่เอื้ออำนวย
รับ เนาะ ผู้บริจาคช่วย นะ ก็เป็น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โยมพี่พร
เนาะ
เนาะค่ะ
รัตนะ
ถ้ามีหลังคาก็ยังดีเนาะแม่คุ้ม
นะคะ โยมพี่พร
ใช่
ฟ้าคุ้มฝนเนาะ
รัตนะท่านก็จะนำ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
เสื้อผ้ามา
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงพรก็จะขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรแม่เนาะค่ะ
บริจาคให้เราดู เนาะ
ได้เจ้าค่ะ
อ่าเขา
ติดต่อ
ได้
มาเลือกดูเลือก
มาทางคุณแม่ได้ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะอาเชิญเลยนะ
เลือก เลือกกันได้
ค่ะ
คะเชิญดู
เลยนะอันไหนที่ใช้ประโยชน์ได้ก็
ดูสถานที่นะคะว่าขาดเหลือตรงไหน
ค่ะ
นู่นนะคะหลวงพ่อองค์
นำไปเนาะ
ค่ะ
ใหญ่ค่ะโอเคค่ะจ้า
ได้ค่ะแม่ค่ะสาธุค่ะ
อ่า
สาธุค่ะ
แม่ค่ะ
มี
สาธุ
ค่ะค่ะ
ข้าวมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไก่มีอาหารมากมายนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อ่า
ค่ะทางวัดอ่าทางศาลสถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะก็กำลัง อ่าเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างค่ะพี่น้องค่ะสร้าง บารมีนำกันเนาะค่ะ
เนาะ ก็มีหลายท่านเนาะที่มาลงทานแต่ว่าไม่ได้
เนาะ
ไม่ไม่ได้ เออ
มื้อนี้เป็นงานกฐินเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นงานกฐินก็สิ
กล่าวถึง อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ในจักหน่อยคือคืนในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคือคืนเนาะค่ะ
โอ้ เห็นแต่เช้าแล้วนี่
ค่ะ ค่ะทางนั้นก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะพี่น้องเด้อค่ะนั่นล่ะเพิ่นอยาก
สาธุสาธุเนาะ ก็
เฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะสำหรับพี่น้องอยากร่วมเนาะค่ะ อยากร่วมก็
โอ้
อนุโมทนาบุญกับแม่
บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่เองเนาะ
อ่าพระสุนีได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะหลวงแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อ่า ก็น้องเอสน้องเอฟนะคะคุณพ่อคุณแม่เขามาออกโรงทานเนาะ
อ่าลางเทื่อก็อาจสิเฮาบ่ใครได้สัมภาษณ์อ่าพระสุนีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็เลย
มาให้พวกเราได้
อ่าเว้า
ได้รับประทานกันได้
ตกเว้าผิดก็กราบขอโทษขออภัยขอขมาลาโทษ
ได้ทานกันแต่เช้าเลยเออเห็นมาเช้าเลยนะ
เอฟซี แฟนช่องนำเด้อค่ะลางเทื่อก็
อ่าใครหิวน้ำหิวขนมก็มาทางนี้เลยเนาะ
เฮาบ่เคยสัมภาษณ์ภิกษุณีเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แอดได้สัมภาษณ์
มีอาหารมีข้าวมันไก่มี
อ่าภิกษุณีเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นบวช
น้ำมีอะไรขออภัยด้วยนะถ้าไม่ได้กล่าวถึง
ถูกต้อง ตามกฎหมายทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ก็ทุกคนเนาะ บุญท่านสำเร็จแล้วเมื่อท่านตั้งจิตดีแล้ว
อันนี้ ปู
นะคะ
ปราบม่านนะคะพี่น้องเด้อนี่ปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิชิตมารหรือว่าปราบม่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มาร่วมฉลองศรัทธากันเนาะ
อ่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยแล้วพี่น้องเด้อค่ะ
ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ท่านก็มาขอตามอัธยาศัยถ้าใครยังไม่ได้มา
วันนี้แอดก็สิขึ้นที่อยู่ให้เนาะค่ะเบอร์โทรเนาะค่ะพี่น้องเด้อที่อยู่เบอร์โทรเนาะค่ะ
ท่านไม่ต้องกังวลว่า
ค่ะนี่อันนี้ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเพิ่นกำลัง
ชื่อแล้วจะต้อง ถวายปัจจัยไม่ไม่จำเป็นนะท่านมาอนุโมทนา
เฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะผู้ใดอยากเป็นซอยอิฐซอยทรายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เนาะ
อ่าติดต่อตามเบอร์โทรที่แอดขึ้นให้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะติดต่อ
อนุโมทนาโดยไม่ต้องใช้ปัจจัยอะไรเลยใช้แต่ใจของท่านล้วนๆนะคะ
นั่งนั่นก็เป็นอ่าทางนี้ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมคือกันเนาะค่ะ
มาลงชื่อ นะคะ
ก็มีแต่โครงเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะยังบ่ได้หลังคาค่ะพี่น้องค่ะ
ลงชื่อ
อืม
มีชื่อ เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพอดีมาเจอ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงเนาะ เพิ่นบอกว่าเจอแต่ในยูเอ่อได้ยินแต่เสียงใน YouTube เนาะนะคุณพี่เนาะ ค่ะเป็นไงบ้างคะงวดนี้ฝันดีหรือยัง อย่าลืมของ พร พารวยเด้อ พร พารวยมาขออยู่นี่ก็ได้ แปดสามแปด แปดสามแปดแล้วก็ขออยู่ที่ลานธรรมได้ห้าแปดแปดมันมันจะตรงกันบังเอิญไหม เมื่อเช้านี้จุดธูปเปิดภูมิตรงนั้นนะ ถวายถวายของเทพพรหม
ท่านใดที่มาแล้วมีเวลาเนาะก็เขียนชื่อแล้วก็
ค่ะพรก็ มีร่างทรงขอให้เด้มีร่างทรงขอเอ่อ
อนุโมทนา
เสกธูปให้นะ
บุญร่วมกันนะในกองกฐิน
ไปจุดได้แปดสามแปด
ทุกชิ้นเลยนะคะท่านสามารถนะ
เพราะว่าทางหนองคายเราก็ยังขาดเจ้าภาพปู่ศรีสุโธอยู่
เอาไปตั้งจิตอธิษฐานจิตเนาะ
<laughs> อย่าลืมลงทุนไว้เด้อหยิบลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบก็ได้ ค่ะยังไงขอบคุณค่ะที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเติบอยู่ของเด้อล่ะ
อันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะที่อยู่เนาะค่ะผู้ใดสิมาปฏิบัติธรรมก็เดินทางมาได้เนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะค่ะหรือว่าไปบ่ฮอดมาบ่ถึงติดต่อเนาะค่ะคุณรุ้งหรือว่าคุณแม่รุ้งเนาะค่ะเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จะเอาไหมล่ะน้อง ถ้าเอามานี่ก็เอามาใส่รถไว้ลูก มาใส่รถไว้ ฟัง